สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นกำลังเตรียมร่างมาตรการการคว่ำบาตรเพื่อตัดสถาบันการเงินบางแห่งของจีนออกจากระบบธุรกรรมการเงินโลกโดยหวังบีบให้จีนนั้นหยุดสนับสนุนอุตสาหกรรมการค้าด้านกลาโหมกับทางด้านรัสเซียในขณะที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐจะเดินทางเยือนประเทศจีนในสัปดาห์นี้คำถามที่สำคัญมีอยู่ว่ามาตรการข่มขู่ทางด้านการเงินของสหรัฐนั้นจะทำให้การค้าระหว่างจีนกับรัสเซียซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้รัสเซียนั้นสามารถฟื้นฟูกองทัพได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่เผชิญการสูญเสียในสมรภูมิรบกับยูเครนสะดุดลงได้จริงหรือไม่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นแอนโทนีบลิงเคนได้วิจารณ์ความช่วยเหลือที่จีนมีต่ออุตสาหกรรมกลาโหมของรัสเซียพร้อมกับตราหน้าจีนว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของรัสเซียในการทำสงครามรุกรานยูเครนโดยจัดส่งชิ้นส่วนเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการผลิตอาวุธให้อีกด้วย ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่สหรัฐเริ่มกดดันจีนหนักขึ้นโดยเตือนว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมที่จะใช้บทลงโทษต่อสถาบันการเงินจีนที่ทำธุรกรรมการเงินสำหรับการค้าการขายสินค้าซึ่งใช้ประโยชน์ทั้งด้านพลเรือนและทางทหารกับทางด้านกองทัพรัสเซียธนาคารประชาชนจีนหรือว่า People Bank of China และสำนักบริหารกำกับดูแลการเงินแห่งชาติของจีนนั้นยังไม่ได้ตอบข้อซักถามของผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับรายงานข่าวชิ้นนี้จีนและรัสเซียหันมาทำธุรกรรมการค้าผ่านเงินหยวนมากขึ้นนับตั้งแต่สงครามในยูเครนปะทุขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องเศรษฐกิจของทั้งสองชาติจากการกระทบของมาตรการการคว่ำบาตรที่คาดว่าสหรัฐนั้นจะนำมาใช้ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ผ่านมานั้นฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็ชาติตะวันตกนั้นมักจะกล่าวหาว่าจีนให้การสนับสนุนทางด้านรัสเซียแต่ที่ผ่านมานั้นจีนเองนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าเขาไม่ได้สนับสนุนความขัดแย้งแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับมาตรการที่ตะวันตกนั้นคว่ำบาตรรัสเซียหรือว่าเล่นงานรัสเซียเพียงฝ่ายเดียวเพราะมองว่ามาตรการการ sanction หรือว่าคว่ำบาตรนั้นจะส่งผลกระทบต่อชาติอื่นๆที่จะต้องทำมาค้าขายกับทางด้านรัสเซียนั่นเองความเคลื่อนไหวตรงนี้เองเนี่ยครับฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นก็หยิบยกในหลายประเด็นที่ออกมากล่าวหากล่าวอ้างว่าจีนนั้นยังคงให้การสนับสนุนรัสเซียอยู่ทั้งทั้งที่ฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองชาติตะวันตกเองนั้นก็สนับสนุนยูเครนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ชัดเจนแต่ว่าฝั่งใดก็ตามที่ไปสนับสนุนรัสเซียนั้นก็จะถูกชาติตะวันตกนั้นกลับมาเล่นงานนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งถึงที่ก่อนหน้านี้รัสเซียและก็จีนนั้นเคยออกมาบอกนะครับว่าสหรัฐอเมริกาก็จะมองว่าชาติที่เป็นปฏิปักษ์กับตัวเองนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายผิดอยู่ตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีความเป็นธรรมในกฎระเบียบโลกที่สหรัฐอเมริกานั้นได้ตั้งขึ้นมาและก็ควบคุมกันเอาไว้อยู่เพียงว่าใครเป็นพวกของตนเท่านั้นถ้าใครเป็นพวกของตนนั้นก็คือหมายความว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่ว่าการกระทำนั้นจะเหมาะสมหรือไม่ก็ตามแล้วก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าสหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะหาเรื่องจีนอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวของการสนับสนุนรัสเซียนี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ